สวัสดีค่ะ ทำนายดวงชะตารายสัปดาห์ช่วงวันที่ 2-8 เม.ย. 2566 สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ การเงินคุณยังคงมีทิศทางในเรื่องของรายรับที่จะมีเข้ามาหลากหลาย ไม่ว่าจะได้เงินอันเกิดจากคู่ค้า คู่สัญญา คู่หุ้นส่วน รวมถึงได้เงินอันเกิดจากค่านายหน้า ค่ารักษาพยาบาล และรายได้พิเศษต่างๆ มีเข้ามามากมายให้คุณต้องบริหารจัดการในเรื่องของเงินเงินทองทอง และมีมุมในเรื่องของค่าใช้จ่าย คุณอาจจะนำเงินที่ได้เข้ามาเนี่ยไปซื้อของถูกอกถูกใจที่คุณปรารถนาอยากจะได้อยากจะมีไว้นานแล้วด้วยเช่นกันนะคะ และแนะนำบูชาพระราหูเทวีโชค เพื่อเสริมในเรื่องของการเงินการทอง ให้มีความคล่องตัวและมีความมั่นคงในเรื่องของเงินเงินทองทองยั่งยืนยาวไปนะคะ การงาน ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระพฤหัสบดี ท่านยังโคจรทำมุมที่ดีส่งผลให้กับดวงชะตา เนื่องจากโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายถึงความมั่นคง อยู่ในเรือนตัว ดังนั้นส่งผลในเรื่องของงานก็ยังมีความมั่นคงในเรื่องของงานนะคะ แต่ในช่วงจังหวะนี้ให้คุณมีความรอบคอบ ระมัดระวังในเรื่องของเนื้องานที่คุณปฏิบัติหน้าที่ กฎข้อบังคับ ธุรกรรมที่เกี่ยวกับนิติกรรม เอกสารสัญญา ให้คุณมีความระมัดระวังและรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิม เพราะอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคให้คุณต้องบริหารจัดการ ปัญหาเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เกิดจากบุคคลภายนอกหรือ สิ่งที่อยู่รอบข้างก็ได้ อาจจะเกิดจากมุมที่เกิดจากตัวคุณเอง แนวคิดความดื้อความรั้นของตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นมุมที่มีความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน ให้คุณเตรียมฮึดลุย ปลุกพลังในตัวในเรื่องของงานก็จะมีความมั่นคงสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ความรักนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีคู่แล้ว ในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติ อาจจะมีพูดจาไม่เข้าหูกันบ้างไม่ถูกใจกันบ้าง ก็ยังคงส่งผลที่ดีให้มีความรักยั่งยืนยาวนานนะคะ ส่วนในมุมของคนโสดมีโอกาสมีแม่สื่อแม่ชักนำพาคนมาให้รู้จัก หรือคุณจะได้พบรักจากการเดินทางหรือจากการเข้าสังคมนะคะ และในมุมของสุขภาพ ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหาร ควรที่จะรับประทานอาหารน้ำดื่มที่สะอาดสดใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการอาหารเป็นพิษหรือท้องเสียได้นะคะ อย่างไรก็ดีฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพจโหราศิษย์ฟันธงในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เพราะเราทุกท่านจะมีข่าวสารหรือข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านในทุกๆสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ